ถามโปรเวลาชิป ต้องยืนเปิดไหม เพราะบางท่านก็ ตอบไม่เหมือนกันเปิดหรือปิด
จำเป็นไหม ไม่นะ
ไม่จำเป็น คือสมัยก่อนเนี่ยเขาด้วยความที่อุปกรณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ลูกกอล์ฟเองไม้กอล์ฟเองเนี่ยมันยังไม่ได้สร้าง spin ได้มากขนาดนั้น
อือฮึ
เขาจะให้เปิดคำว่าเปิดสมัยก่อนเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าคำว่าเปิดเท้ามันคือเปิดไหล่ด้วย
เปิดเท้าเปิดสะโพกเปิดไหล่
แล้วก็หน้าไม้ก็จะเปิดนิดๆถ้าสมัยก่อน
นะมันก็ ตีแล้วปัดๆนิดๆ
ตีแล้วปัดปาดนิดๆให้มันเกิดเขาเรียกเป็นให้มี backspin ค่อนข้างเยอะหน่อย
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยจริงๆแล้วความจำเป็นและวิธีทำในลักษณะนั้นเนี่ย น้อยลง
ครับ
นะครับเพราะว่าหลายๆคนสมัยนี้เล่นลูกสั้นเนี่ย ช่วงล่างนี่แน่นเลยอยู่เฉยๆได้
นะ อ๋อโอเค
ถูกไหม อิง
นึกว่าขาใหญ่อะไรเงี้ย
นะฮะไม่ อิงร่างกายท่อนบนอิงแขน
ครับ
ว่าสโฟลผ่านหน้าไม้อย่างนี้ก็ถือว่าโอเค
โอเค ครับ
จะยืนเปิดหรือไม่ยืนเปิดไม่สำคัญเท่าสมัยก่อน
ครับ คือประเด็นนะครับอย่างที่บอกสมัยก่อนเนี่ยคือบางทีไปบอกไหล่เปิดยืนเปิดยังงงเขาจะยืนเปิดอย่างเดียวเขาคิดว่าคำว่ายืนเปิดคือไหล่มันจะเปิดไปด้วยนั่นคือความหมายแต่สมัยปัจจุบันแล้วโดยเฉพาะยิ่งเวลาผมใช้สอนลูกศิษย์ นะครับผมจะบอกเลยว่าจะเปิดหรือไม่เปิดไม่ใช่ประเด็น ประเด็นที่ผมขอจริงๆแล้วคือไหล่ขอให้ square
โอเค เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องมีการยืนเทียบให้เห็นกันนิดหนึ่งยิ่งมีมุมกล้องมุมสูงให้ดูอย่างนี้ค่อย
ครับ ครับ
ชัดเจนมากขึ้น
อันนี้เหตุผลที่ผมต้องการไหล่ square เพราะว่า ไหล่เนี่ยมันจะเป็นตัวคุมแนวไม้ของเรา path ของไม้นี่แหละนะถ้ามันเป็นเส้นตรงเป็นเส้นโค้งจะเป็น outside in inside out ไหล่จะเป็นตัวคุมหมด นั้นการยืนเปิดของคุณก็ยืนเปิดหรือไม่เปิดไม่ใช่ประเด็น ไหล่ต่างหากที่สำคัญ
ที่ต้อง square
ใช่
เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เล็งไปธงนี้แต่ว่าความที่มันเอียงขวาไปซ้ายแล้วลงเนิน
ครับ
ลูกนี้เราก็ต้องชิปไปทางขวาของธงเราจะไม่เล็งไปที่ธงเป๊ะถูกไหมโอเคตำแหน่งกันเอาคุณวางแนวเล็งเลยดีกว่าแนวยืนของเท้าที่ต้องไปถ้ายืน square เนี่ย
ถ้ายืน square นะ
โอเค square ไปที่จุดที่ต้องการจะไปเลยนะไม่ใช่ square ธงนะ
ครับผม
โอเค
โอเค
โอเคลองจดดูครับ ในกรณีที่ยืน square ก็หมายความว่าเท้าสะโพกไหล่มันก็ควรจะสัมพันธ์กันเหมือนเดิมดังนั้นแนวเส้นไหล่กับเส้นเท้ามันก็น่าจะไปที่เดียวกัน
ครับ
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้อง You still have it.
นะ นิดนึงนะขอนิดนึง
<laughs>
ขอนิดนึงอย่าให้มันเปลี่ยนไปตามกาลมากนะ
ในกรณีที่จะยืนเปิด
อือฮึ
โอเคเส้นนี้ต้องเปลี่ยนละ
โอเค ครับ ยืนเปิดก็มองเห็นภาพหน่อย
เล็งไปที่เดิมอยู่เหมือนเดิมแต่ยืนเท้าเปิดแล้วก็คือเท้าซ้ายต่ำกว่าเท้าขวา
ใช่ ครับ แต่ผมรู้สึกผมอยู่ห่างลูกไปหน่อย
ที่คุณเน้น ผมก็รู้สึกเหมือนกันว่า คุณแขนสั้นไปนิดนึง
นั่นเด็ก ตั้งแต่หักมานี่มันแขนมันสั้นลง
ครับ แนวไหล่อยู่นี่
ครับ
นะยิ่งมองจากมุมบนนะครับน่าจะเห็นนะครับ ว่า แนวไหล่กับแนวเท้าของ Pro Wynt เนี่ยมันไปคนละที่กัน มันไปคนละทิศกัน ซึ่งนี่คือสิ่งที่ชอบให้เขาทำถูกไหม
ที่ผมชอบเพราะว่าเวลาคุณสวิงคุณแกว่งเนี่ยมันแนวไม้จะไปตามแนวไหล่อยู่แล้วไงครับ
ดังนั้นยืนเปิดแต่แนวไหล่ขอให้ square
ขอให้ square เพราะบางคนได้ความรู้สึกของการ Impact ดีเพราะว่า Impact เนี่ยเวลาเรา Impact เนี่ยสะโพกจะเปิดถูกไหมไหล่ square แล้วบางทีการจดแบบเนี้ยมันทำให้เราสร้างความรู้สึกของการ Impact เทียบกับวงใหญ่แล้วเนี่ยมันเหมือนกัน
แต่ถ้าเกิดว่าคน หันไปยืนเปิดแล้วเอาไหล่ไปกับเท้าด้วยมันก็เหมือนกับเล็งซ้ายดีๆนี่เอง
ใช่
คือยืน square แต่เล็งซ้าย
ทำนองนั้น
ประมาณนั้นถูกไหมมันจะไม่เหมือนยืนเปิด
ทำนองนั้น คือแนวคุณไปทางซ้ายแน่ๆ อันนี้หน้าไม้คุณไปไหนล่ะ
อาการลูกออกมาเหมือนกันไหมระหว่างยืนเปิด ไหล่ square กับยืน square ไหล่ square
เหมือน
ลูกออกมาไม่แตกต่างกัน
ไม่แตกต่างกันถ้าไหล่คุณเหมือนกัน นะครับเพราะว่าลูกสั้นก็คือตัวไหล่จะเป็นตัวคุมแนวอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ถามเผื่อเรียบร้อยเลยไงเพ
ตัวมือคุณก็คุมหน้าไม้ไปเพราะนั้นแนวกับหน้าไม้ก็สัมพันธ์กันไป
ราะฉะนั้นน้ำหนักก็ยังตกเท้าซ้ายได้
เท้าซ้ายเหมือนเดิม ใช่เหมือนเดิม
ใช่ไหมทุกอย่างทำเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
คีย์ก็คือว่าจะเปิดเท้าหรือไม่เปิดเท้าก็ได้ ตราบใดที่ไหล่ ยังไปในจุดที่เล็งไป
ถูก
เหมือนเดิม
ครับ
นั่นแหละครับคำตอบครับ